ป่าชุมชนบ้านสบป่อง หมู่ที่ 6 ตำบลปางหมู อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นชุมชนปลายน้ำแม่ฮ่องสอน ชุมชนบ้านสบป่องถือได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่ราบ และพื้นที่เชิงเขามาก มีพื้นที่อาณาเขตรับผิดชอบทั้งหมดประมาณ 500 ไร่ มีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้และดิน เนื่องจากเป็นที่ราบลุ่มน้ำติดกับลำห้วยแม่ฮ่องสอน และแม่น้ำปายทางทิศตะวันตก มีป่าไม้สมบูรณ์มาก และมีลำห้วยไม้ล้มไหลผ่าน พื้นที่ส่วนใหญ่ของชุมชนเป็นที่ราบ เหมาะสำหรับทำการเกษตร ลักษณะไม้เป็นไม้ป่าผลัดใบ พันไม้ที่พบส่วนใหญ่เป็นไม้สัก ไม้เต็งรัง ไม้ไผ่ มีพื้นที่ทำกินและเป็นป่าชุมชน ที่ทางหน่วยงานราชการ ได้ให้ชุมชนจัดสรรและดูแลใช้สอยให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยที่ไม่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของธรรมชาติ
สวัสดีครับ ผมนายอำพลอนันต์กุล ประธานป่าชุมชนบ้านสบป่อง ความเป็นมาของป่าชุมชนบ้านสบป่อง ซึ่งป่าชุมชนบ้านสบป่องแห่งนี้เมื่อก่อนจะเรียกว่าป่าห้วยไม้ล้ม ซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่ปลายฝั่งขวาตอนล่าง เมื่อ 40 ปีที่ผ่านมาป่าแห่งนี้ได้ถูกสัมปทานตัดไม้ขึ้น ได้มีการตัดไม้ออกมาจากพื้นที่ป่าเป็นจำนวนมาก อีกทั้งยังมีการตัดถนนทุกซอกทุกซอย ทุกห้วยแยกของป่าเพื่อนำไม้ออกมาจากพื้นที่ป่าทำให้ป่ามีความเสียหายเป็นอย่างมาก แทบจะเป็นป่าที่เสื่อมโทรมต่อมาในปีพ.ศ. 2532 รัฐบาลในขณะนั้นก็ได้มีการประกาศปิดป่า และต่อมาในปีพ.ศ. 2538 ผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งดำรงตำแหน่งในขณะนั้น ได้ขอขึ้นทะเบียนพื้นที่ป่าแห่งนี้เป็นพื้นที่ป่าชุมชน หลังจากนั้นเราก็ได้ฟื้นฟูสภาพป่า โดยมีการปลูกป่าเสริมทุกพื้นที่ที่ว่างเปล่า มีการทำฝายชะลอความชุ่มชื้น หลายแห่ง มีการบวชป่า และเราก็ได้นำพืชผักที่สามารถกินได้ เข้าไปปลูกเสริมในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ต่อมาในปีพ.ศ. 2556 เราก็ได้รับการอนุมัติเป็นโครงการป่าชุมชน และก็ได้ต่ออายุเป็นป่าชุมชนหาอีกครั้งในปีพ.ศ. 2562 มีจำนวนพื้นที่ 3,019 ไร่ มีคณะกรรมการป่าชุมชนทั้งหมด 17 ท่าน
ชุมชนบ้านสบป่องได้ดำเนินการกิจกรรมการดำเนินงานเพื่อลดความเสื่อมโทรมของพื้นที่ป่า เกิดจากการบังคับใช้กฎระเบียบของชุมชน เพื่อป้องกันการทำลายป่าไม้ กิจกรรมการดำเนินงานเพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่น กฎระเบียบว่าด้วยการห้ามตัดไม้ ห้ามจุดไฟเผาป่า รวมถึงบุคคลที่ใช้ประโยชน์ในเขตพื้นที่ป่าชุมชน จะต้องอาศัยอยู่ในชุมชนบ้านสบป่อง และเป็นกลุ่ม หรือบุคคลที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น การปลูกป่า การบวชป่า การลาดตระเวน เป็นต้น อีกทั้งการจัดตั้งคณะกรรมการการจัดการป่าชุมชน คณะกรรมการจัดการป่าชุมชนบ้านสบป่อง ทำหน้าที่สำคัญในการบังคับใช้กฎระเบียบ เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ข้อมูล โครงการ นโยบายของภาครัฐ ขอบเขตการดำเนินงานโครงการ การสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ผ่านการจัดกิจกรรมต่างๆการลาดตระเวนป้องกันพื้นที่ป่าและเฝ้าระวังไฟป่า ชุมชนบ้านสบป่องมีการจัดตั้งคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการจัดการป่าชุมชน และจัดตั้งชุดอาสาสมัครดับไฟป่าของหมู่บ้าน ชุดลาดตระเวนเฝ้าระวังการเกิดเหตุไฟป่า และมีการทำจุดลงทะเบียนเข้าออกป่าในช่วงฤดูเสี่ยงไฟป่า การทำแนวกันไฟ คณะกรรมการการจัดการป่าชุมชนบ้านสบป่อง พร้อมด้วยสมาชิกชุมชน ร่วมมือกันในการสร้างการทำแนวกันไฟ เป็นประจำทุกปีในช่วงก่อนฤดูไฟป่า เพื่อเป็นเส้นทางที่ป้องกันการลุกลามของไฟป่า ลดความเสี่ยงในการเกิดไฟป่า และเป็นเส้นทางในการลาดตระเวนสอดส่องดูแลพื้นที่ และเพื่อลดความเสื่อมโทรมของพื้นที่ป่า ชุมชนบ้านสบป่องได้มีการจัดกิจกรรมปลูกป่าเสริมในพื้นที่ป่าชุมชน เพื่อเป็นการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ และเพิ่มพูนการกักเก็บคาร์บอนในพื้นที่ป่า โดยดำเนินการในวันสำคัญของปี และมีสมาชิกชุมชน เยาวชนเข้าร่วมด้วย รวมถึงการบวชป่าและการปลูกป่า เสริมสร้างความตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ป่า และการสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินโดยรอบ และปัจจุบัน ป่าชุมชนบ้านสบป่อง ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโครงการ ลดก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ ตามมาตรฐานของประเทศไทยหรือ TWER โดยมีปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่คาดว่าจะลดได้ประมาณ 1,581 ตันคาร์บอนไดออกไซด์ โดยกิจกรรมลดก๊าซเรือนกระจกของโครงการป่าชุมชนบ้านสบป่อง เกิดจากการควบคุมดูแลรักษาที่เป็นไปตามยุทธศาสตร์การดำเนินงานของป่าชุมชน โดยมีการป้องกันรักษาไม่ให้ถูกบุกรุกทำลาย หรือยึดทำลายโดยมนุษย์ ผ่านการจัดตั้งกฎระเบียบ ซึ่งเป็นที่ตกลงร่วมกันของสมาชิกชุมชน และชุมชนข้างเคียงที่จะเข้ามาใช้ประโยชน์ และลาดตระเวนสำรวจพื้นที่ป่าชุมชนอย่างต่อเนื่อง และเป็นประจำทุกปี รวมถึงได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ เพื่อให้สมาชิกในชุมชน ได้ทราบถึงภารกิจด้านป่าชุมชน ผ่านการประชุมประชาคม ผ่านป้ายประกาศ กิจกรรม ดังกล่าวนี้จะลดโอกาสในการให้พื้นที่ป่าชุมชนบ้านสบป่อง จะถูกรุกล้ำ หรือเปลี่ยนแปลงไปสู่การใช้ประโยชน์อื่นๆ การจัดการป่าชุมชนบ้านสบป่อง ส่งผลให้ประชาชนในชุมชนได้รับประโยชน์ในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสังคม หรือด้านเศรษฐกิจ ประโยชน์ทางด้านสิ่งแวดล้อมได้แก่การเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร อันส่งผลต่อการประกอบอาชีพทางการเกษตร การอุปโภคบริโภคในครัวเรือน เป็นแหล่งป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านไฟป่า ที่คุกคามสุขภาพและทรัพยากรของชุมชน การช่วยบรรเทาการกัดเซาะและพังทลายของหน้าดิน โดยเฉพาะบริเวณที่เป็นภูเขา การอนุรักษ์และคุ้มครองสัตว์ป่า และความหลากหลายทางชีวภาพให้มีความอุดมสมบูรณ์ประโยชน์ทางด้านสังคม ชุมชนจะได้รับประโยชน์จากป่าชุมชน ทางด้านสังคมที่สำคัญที่สุด คือการสร้างความร่วมมือกัน การดำเนินกิจกรรม จัดการป่าไม้ อันเป็นการทำงานเพื่อส่วนรวม ส่งผลต่อความรักสามัคคี ที่สามารถส่งต่อการดำเนินกิจกรรมอื่นๆร่วมกันในชุมชนได้ ประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจทำให้ได้รับในรูปแบบจากการเก็บหาของป่าและสมุนไพรตามที่กฎหมายเอื้ออำนวยเพื่อให้การบริโภคและอุปโภคภายในครัวเรือนซึ่งเท่ากับว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายได้ในระดับหนึ่งในกรณีที่มีจำนวนมากก็อาจจะมีการรวบรวมจำหน่ายเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนได้อีกทางหนึ่ง นอกจากนี้แล้วสมาชิกในชุมชนยังได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาฟื้นฟูพื้นที่ป่าชุมชนโดยผ่านการทำกิจกรรมร่วมกันในชุมชนเช่นการจัดทำฝายชะลอน้ำการจัดทำสะพานข้ามน้ำปายในช่วงหน้าแล้งนอกจากนี้ยังมียูทูบเบอร์ช่องลูกพีช Channel เข้ามาถ่ายทำกิจกรรมป่าชุมชนบ้านสบป่องเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าชมและผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก ชุมชนบ้านสบป่อง ได้ดำเนินการกิจกรรมการดำเนินงานเพื่อลดความเสื่อมโทรมของพื้นที่ป่า เกิดจากการบังคับใช้กฎระเบียบของชุมชน เพื่อป้องกันการทำลายป่าไม้ กิจกรรมการดำเนินงานเพื่อป้องกันการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบอื่น กฎระเบียบว่าด้วยการห้ามตัดไม้ ห้ามจุดไฟเผาป่า รวมถึงบุคคลที่ใช้ประโยชน์ในเขตพื้นที่ป่าชุมชน จะต้องอาศัยอยู่ในชุมชนบ้านสบป่อง และเป็นกลุ่ม หรือบุคคลที่เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เช่น การปลูกป่า การบวชป่า การลาดตระเวน เป็นต้น ป่าชุมชนบ้านสบป่อง เกิดจากความตั้งใจและความพยายามของคนในชุมชน ที่มีความตระหนักในความสำคัญและคุณค่าของป่าว่ามีความสำคัญต่อชีวิตของคนในชุมชน จึงได้มีส่วนร่วมในการวางแผนในการจัดการบริหารป่าชุมชน ให้สอดคล้องกับวิถีชีวิต วัฒนธรรม ความเชื่อ และประเพณีของชุมชน เพื่อประโยชน์ของชุมชนอย่างยั่งยืน เพราะพวกเราคือระบบนิเวศเดียวกัน ป่าชุมชนบ้านสบป่อง